อืมอืมโอเคทุกคนสำหรับ part ใหม่ก็วันพรุ่งนี้นะครับทุกคน ก็ โอ้ยจะแหกว่ะ <laughs> นี่คือเกมของผม มีเกมรถเกี่ยวอย่างก็ไม่รู้มากมายแล้วก็มีเกม Free Fire อ่า อ่า อ่าอันนี้ไงต่อ ก็ไม่รู้เหมือนกันฮะ อ่าอันนั้นเราเล่นเกม Free Fire ก่อนเลย ก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อย ผมตัวละครของผมก็ไม่มีมากหรอกมีแค่ ไม่บอกไม่บอกไม่บอก และเข้าเกม จุดไฟ กระเทือนใจ โอเคเพื่อนผมก็มี นิดหนึ่งนะ เพื่อผมมี กระปืนไอ้ อะไรเนี่ย อ่า อ่า ฉันก็เข้ามาทำคลิปแล้วกันนะ โอเคไหมทุกคน เอ่อคุณผู้ชม ก็คือ แต่เรียกใครมาดีไม่ทราบ เก้าสิบอ๋อลืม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  หมาไปดูได้ ผมชอบแมปนี้ที่สุดและหมาไปดูได้เนี่ยหมาไปดูดีหรอได้ได้เนี่ย มันเป็นแมปของผมที่ผมชอบที่สุดในโลก โอเคทุกคนแล้วผมก็เชิญเพื่อนมาหนึ่งคนด้วยกัน เพราะว่าเราเขาชื่อว่าอะไร ช่างมันเถอะช่างเขาเถอะ อ่ะแล้วก็รอโอ้ยไม่ร้องแม่งอะไรไอ้สัตว์ อืม ตัดตัดต่อตัดต่อคำหยาไปกิ๊ก โอเคไม่มีอะไรหมักหรอก เออเข้าเกมมามีผู้ชายคนหนึ่งแล้วก็พี่เยี่ยวคนหนึ่ง อ่ะแล้วก็ โอ้ my god ผมใช้ปืนเลยเพราะว่าผมรักหัวผมผมไม่เป็น ผมยิงแต่ตัวผมผมไม่เป็นหรอก ผมผมไม่เป็น ผมผมไม่เป็นจริง มาดิ เข้าหัวเข้าหัวเข้าหัว นะครับ เอาจะกดไลค์ทำไมเราก็จะตายแล้วเว้ย ตายหรือเปล่า ช่วยด้วย รอดเฉย เฮ้ย
ขอไอซ์วอลหน่อย
ไอ้วอลหมดไอ้วอลหมด เฮ้ย ไอ้วอลหมด โทษทีไอ้วอลหมดเพื่อน แล้วก็ใช้ปืนบ้านี้ โอเคคุณผู้ชมเราก็มาเล่นกันต่อไม่ต้องสนใจ เก็บตัว ว้าว ผมตายเลย ไม่มีสไนเปอร์แล้วเว้ย ต้นเหตุนี้นะทุกคน โอ้ยเท่ว่ะทุกคนคุณผู้ชมเป็นไงผมเท่ไหมฮะผมเท่ไหมคุณผู้ชม อืม โอเคเพื่อนแล้วก็เอิมเป็นคนกากเหมือนเดิมนะเพื่อน ไม่ต้องทำอะไรหรอกเดี๋ยวเราชิกันไหม เฮ้ยมีดนี่อีกแล้ว มีดนี่ทำผมตายเป็นไรสิบพันรอบแล้ว ผมไม่เคยชนะกับมีดอันนี้เลย เกลียดมีดอันนี้คนนะถึงแค่นั้น มันห่วยแตก มันห่วยแตกแบบนี้แหละมันห่วยแตกแบบนี้แหละ มันทำอะไรไม่โดนเลย เนี่ยมันทำอะไรไม่โดนเลยอ่ะตัดต่อเสียเมื่อกี้ด้วยนะ ช่างมัน อย่างน้อยตัดต่อ เราก็เข้าไปในนี้ แล้วก็ เอาอ่ะ อ่ะ แล้วก็เล่นเล่นหวยแตก เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเสียงแหกเว้ย โอเค หายเสียงแหกแล้วเอาระเบิดนี้ไปกิน นะ sniper โอ้ my god ลูกรักพ่อ sniper ลูกรักพ่อ มา sniper sniper ยิงแม่งจังเลยวะ ตาย ตายไงวะไม่โดนเลย ขอที่เลือดก่อน โอ้ย ต้องมองมอง มีเพื่อน กูไม่หลงกลมึงง่ายๆเลยเออตัดเตียงตัดตัดตัดเสียงมิกกี้ โอเค หลงกลเจ้า easy รัดแม่ sniper ก็เป็นอย่างนี้แหละ คลิปก็จะยาวนิดหนึ่งเพราะว่าอันนี้อะไรนี่เป็นคลิปยาวหน่อย ผมก็ไม่มีอะไรมากเราก็แค่ทำเล่นไปเฉยๆนะนะครับผมก็โกรธบ้างนะครับผมก็ไม่โกรธบ้างแค่นี้แหละ อืมมาดิ อ่าอ๋อแล้วก็เอ้ยหนาวหนาวหนาวต่อไปเอาปืนอะไรดี หน้าหนาวแต่เราเปิดแอร์ เย็นมือว่ะทำเย็นมือจังเลยวะ เอาไป ได้เด้อเดี๋ยว ได้เลย ใกล้พี่เผลอแป๊บเดียวเองแล้วก็ชนะได้แหละ เฮ้ยมือเย็นเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเพื่อนตายนะตายนะเพื่อนเพื่อนเพื่อน โอ้ยเงียนเว้ยเพื่อนทำไมทำไมต้องห่าวด้วย ไม่ต้องห่าวขนาดนั้นก็ได้นะ เพื่อนมันจะไปไหน
ไปตรงนั้น
ได้ได้ได้ แล้วให้กูไปตรงไหน ให้ไปไหนเนี่ยฮะ เอาเฮ้ยให้ไปไหนเนี่ย ดูซ้ายดูขวาดูด้านดูหลัง หาย นี่เองให้เราไปไหน ก็ไม่มีตัวอะไรนะ แต่แมลงวันตอมหน้า โอ้ยเจ็บจุงเบย ปืนลั่น โอ้ ก็มีเพียงแค่นี้นะทุกคน สำหรับ แล้วกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย แล้วก็กดติดตามผมด้วย โอเคไหม โอเค บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย